เหรียญ5ปี46นะครับแลกได้300ถึง600 บาทนะครับวันนี้นั่งรับที่ พรุพะโคยจังหวัดยะลาสลามและสวัสดี FC นะครับวันนี้เนี่ยผมจะไปนัดรับของนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ของอะไรกันบ้างนั้นเรามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆของทางช่องด้วยนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันชัดๆกันนะครับวันนี้ผมจะได้ของอะไรกันบ้างนะครับสำหรับของที่นัดรับวันนี้นะครับทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นเหรียญ5ปี 2546 ครับ เราดูให้ดีนะครับนี่2546นะครับสามารถแลกได้300ถึง600 บาทนะครับทำไมถึงมีราคาครับเพราะว่าผลิตน้อยครับปี2546นี่สามารถแลกได้300ถึง600 บาทนะครับถ้าภาษามลายูเขาจะเรียกว่าแฮบอแฮบอคืออะไรครับสามารถ แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันแล้วก็ยินยอมให้กันซึ่งกันและกันได้เขาเรียกว่าแลกกันได้เพราะว่าจะซื้อขายยังไม่ได้ครับถ้าเราใช้คำว่าซื้อขายนี่มันจะบาปนะครับเพราะว่าเหรียญยังใช้งานได้ปกติ ก็เลยต้องใช้คำว่าแฮบอแทนนะครับ สามารถแฮบอได้300ถึง600 บาทนะครับถ้าสวยๆก็600 บาทขึ้นไปนะครับแต่ถ้าสภาพการใช้เนี่ยเริ่มต้นที่300 บาทนะครับ อย่างที่2ก็จะเป็น แบงก์ของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 10,000 เยนนะครับ สามารถแลกได้ 1,500 ถึง 2,000 บาทแล้วแต่สภาพนะครับอันนี้เนื่องจากว่าเก็บไม่ดีนะครับอาจจะมีรอยพับหรือว่ารอยยับก็ได้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ นี่ ซื้อของแท้เท่านั้นนะครับถ้าไม่แท้เนี่ยก็ไม่รับเหมือนกันหรือว่าถ้ามีตำหนิราคาก็ลดหย่อนกันไปนะครับ ถ้าจะซื้อขายร้านผมเนี่ยผมจะฝากตลอดเลยนะครับว่า ประเมินราคาให้ฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับบางเพจเนี่ยเขาจะตีราคา2อย่างนี้ราคาก็หลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับเขา จะตีราคาแพงๆเพื่อที่จะหลอกให้เราโอนค่าใบรับรองหรือว่าใบประกันสินค้าอะไรของเขาเนี่ยอย่างเช่นถ้า2อย่างนี้ เขาจะตีราคาแพงๆเป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วก็ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายให้เขา500ถึง 1,000 บาทนะครับพอเราโอนไปเขาอาจจะบล็อกเราทันทีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เช็คเครดิตของเพจนั้นให้ดีด้วยนะครับไม่งั้นอาจจะโดนหลอกฟรีๆเลยนะครับส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผมหรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญ เทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ $1 หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ หิ้วล้อหรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ ผมมีแยกเป็น EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญ นกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนาม ของประเทศฝรั่งเศสหรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญ อินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ ของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 300-500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญ หยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญ เอ็ดเวิร์ดนะครับเอ็ดเวิร์ดเนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27 กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็ก จะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200 กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่ 500 ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ก็ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส 3 คาร์ลอส 4 พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ 100 ถึง 200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับ เหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะ พวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัย รัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรู เนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือ เหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะ ตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงิน รุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดู เหรียญร7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้ เนี่ยนะฮะ จะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้าง เหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร5นะครับร5เช่น เหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะ จะมีรุ่นไม่มีรสและมีรส มีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะ จะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดู ช้างในพานของร5นะครับ จะมีช้างเล็กอยู่ในพานอย่างนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร4ร4จะคล้ายๆกับร5เลยนะครับจะต่างกันที่ จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะ ต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับ เหรียญเนื้อเงินนะฮะนี่คือตัวอย่างนะต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่9หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่ เหรียญ20 บาท3รอบของร9นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ50 บาทพศล ต่อไปมาดู เหรียญ50 บาทวาระ100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆเนี่ยให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับเราดูตรงนี้นะฮะ150 บาท อันนี้ก็วาระ150 บาทนะครับ ส่วนนี้คือ วาระ200 บาทนะครับเราดูตรงนี้นะฮะวาระ200 บาท ส่วนอันนี้ก็จะเป็นวาระ600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ อันนี้ก็600 บาทนะครับ ส่วนท่านที่อยากทราบว่าทางร้านรับซื้อแบบไหนอีกบ้างนั้นสามารถเข้าไปชมในเพจร้านอับดุลรับซื้อแบงค์เหรียญโบราณ หรือเข้าไปดูคลิปย้อนหลังในช่อง YouTube ได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์ 0848906320 หรือส่งข้อความทางเพจร้านอับดุล หรือส่งข้อความทาง Facebook ได้นะครับ ID Line Ronnie A9 เรามาชมตัวอย่างแบงค์อื่นๆที่รับซื้อด้วยนะครับ ส่วนร9จำง่ายๆที่มีราคาหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเลขแดง คือเลข 1 2 3 จะเป็นเลขแดงครับ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ